สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ แต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้น มีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับ พูดคุยตกลงกันได้หมดครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนไพลินซีลอนสีรอยัลบลู ประดับด้วยไพลินซีลอนเผาเก่า หนึ่ง เม็ด ขนาด หนึ่งจุดสามหนึ่ง กะรัต ล้อมด้วยเพชรเกสร สี่สิบ เม็ด ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต ตัวเรือนทองคำ สิบแปด เค น้ำหนักรวม เจ็ดจุดศูนย์สี่ กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสองจุดห้า ราคาเพียง สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนไพลินของซีลอนครับ ไพลินจากบ่อซีลอนขึ้นชื่อว่าเป็นไพลินที่คุณภาพดีที่สุดนะครับ เม็ดนี้เป็นสียอดฮิตสีรอยัลบลูเป็นสีที่แพงที่สุดครับ เม็ดพลอยเม็ดนี้ขนาด หนึ่งจุดสามหนึ่ง กะรัต เลือกการเจียระไนเป็นทรงโอวัลครับ สวยงามนะครับ เพชรที่นำมาประดับหน้าแหวนเป็นเพชรเกสรเหลี่ยมใหม่ เกรดเบลเยียมหมดครับ ไม่นวลไม่เหลืองเป็นประกายเล่นไฟดีทุกเม็ดครับ มีด้วยกัน สี่สิบ เม็ด ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต เฉลี่ยเม็ดละสองตังค์ครับ หน้าแหวนลงขาวไว้นะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ สิบแปด เค ทั้งวงครับ เป็นแหวนทูโทนครับ แหวนวงนี้มากับไซส์ ห้าสิบสองจุดห้า สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกติครับ ก้านแหวนกว้างกลางๆ เพิ่มไซส์ไม่แพงครับ ประมาณไซส์ละ ห้าร้อย บาท เต็มที่ไม่เกิน หกร้อย บาทแน่นอนครับ ประเมินราคาทำตามจริงนะครับ ตามช่างจิวเวลรี่แจ้งมาครับ ส่วนก้นพลอยเป็นสเต็ปชัดเจนครับ ไม่บิ่นไม่แตกหักไม่เสียหายนะครับ ก้นเพชรสวยงามดีหมดครับ เดี๋ยวให้เทียบหน้าแหวนกับขนาดเหรียญสิบนะครับ หน้าแหวนประมาณนี้ครับ เป็นแหวนไซส์ที่หน้าค่อนข้างใหญ่ครับ เดี๋ยววัดขนาดให้ชมนะครับ ขนาดหน้าแหวนนะครับ และหน้าพลอยครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นแหวนกลางๆค่อนใหญ่นะครับ น้ำหนักแหวน เจ็ดจุดศูนย์สี่ กรัม หน้าพลอยประมาณนี้นะครับ และหน้าแหวนครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าพี่ไม่ชอบ yellow gold สามารถชุบ white gold ทั้งวงได้ แจ้งเข้ามาได้หมดครับ วงนี้มาพร้อมใบเซอร์พลอยนะครับ เป็น Natural Sapphire สีขาว Royal Blue แหล่งที่มาศรีลังกาหรือว่าซีลอน น้ำหนักพลอย ขนาดหน้าพลอยการเจียระไนคอมเมนต์เป็น H หรือว่าเป็นพลอยเผาเก่าครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิม ช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้ งานเพชรแท้ และงานตัวเรือนทองคำครับ เพชรสามารถออกใบเซอร์เพิ่มเติมได้นะครับ ใบเล็ก ห้าร้อย บาท ใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มครับ การันตีทุกรอบขายแต่ของแท้นะครับ ของธรรมชาติ ยินดีให้ตรวจสอบหมดครับ วงนี้พี่ๆใส่เบื่อแล้วนะครับ ต้องการขายคืนหรือเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดนะครับ ขอให้ตรงตามเงื่อนไข เพชรอยู่ครบ พลอยอยู่ครบนะครับ สามารถมาจำติดจองนานได้ครับ วงนี้ขอมาจำเพียงแค่ ห้าพันถึงหกพัน บาท จะเก็บสินค้าไว้ให้นะครับ จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ นัดรับได้ที่ เจ เจ มอ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้ามีวงเงินคุ้มครองจะส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ